รับอะไรดี
ข้าวเปล่าหนึ่งจานครับ
ฮะอะไรนะ นี่แกจะสั่งแค่ข้าวเปล่าเนี่ยนะ นี่แกไม่คิดจะสั่งกับข้าวอย่างอื่นเลยหรือไงฮะ นี่มันร้านอาหารตามสั่งนะไม่ใช่ร้านข้าวเปล่า
เอาแค่ข้าวเปล่าหนึ่งจานแล้วกันครับ
โอ๊ยบอกว่าไม่ขายไงโว้ยพูดไม่รู้เรื่องหรือไงถ้าแกจะสั่งไอ้ข้าวเปล่านะไปสั่งร้านอื่นโน่นไป หรือไม่ก็ไปกินข้าวที่วัดโน่นไป
วิกกี้เข้าไปทำอาหารให้พี่หน่อยจานนึงไป
นี่จะดีเหรอพี่ ถ้าฉันทำคุณว่าจะต้องว่าฉันแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่จัดการเอง
พูดไม่รู้เรื่องจริงเลย บอกให้ไปไง
คุณวาดคะ หวยใกล้จะออกแล้วนะคะคุณวาดไม่ไปลุ้นหวยหรอ อีกอย่างนะคะฉันว่าคุณวาดเข้าไปเก็บเงินลูกค้าด้านในดีกว่าเดี๋ยวด้านนอกเนี่ยฉันจัดการเอง ข้างในแอร์เย็นนะคะคุณวาด
โอ้ยตายแล้วฉันลืมไปเลยอะเอางั้นฉันฝากไว้ไอ้นี่หน่อยนะ
เอ่อคุณคะ อย่าเพิ่งไปค่ะ คุณกินนี่ก่อนนะคะ
ผมไม่ได้สั่งข้าวผัดกะเพรานะครับ ผมเอาแค่ข้าวเปล่า
แล้วคุณสั่งแค่ข้าวเปล่ามากินกับอะไรล่ะคะคุณมีกับข้าวมาเองเหรอ
ผมขอพริกน้ำปลาที่ร้านของคุณได้ไหมครับ
คุณทานผัดกะเพราที่ฉันทำให้ดีกว่าค่ะ อย่ากินข้าวเปล่ากับน้ำปลาเลยนะคะ
แต่ว่า ผมมีแค่สิบบาทเองนะครับ
วันนี้ฉันจะขายให้คุณในราคาสิบบาท แต่ว่าวันหน้าฉันไม่ขายราคานี้ให้คุณแล้วนะคะ คุณจะต้องทำงานหาเงินมากินข้าวร้านฉันให้ได้นะคะ สู้ๆค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ
เขาทำอะไรอ่ะพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
พี่ครับ กินนี่ก่อนสิครับ ผมยังไม่เห็นพี่กินข้าวเลยตั้งใจเอามาให้นะครับ
เองเป็นใครเนี่ย เองมาช่วยข้าทำไม ดูท่าก็ไม่ได้รวยมากนะ ทำไมไม่เก็บไว้กินเองอะ เมื่อวานก็เอายามาให้เนี่ย รู้จักกันหรือเปล่า ก็ไม่รู้จัก
ผมก็แค่อยากจะช่วยพี่นะครับ อะไรที่ผมช่วยได้ผมก็อยากจะช่วย
เออ ขอบใจเองมากนะ เองนี่เป็นคนดีจริงๆเลย ข้าเชื่อว่า สักวันหนึ่งอะ เองจะต้องไปได้ดีแน่เลย เออ ขอให้เจริญเจริญนะ
ครับ เอองั้นเดี๋ยว ผมไปทำงานก่อนนะครับ พอดีพักเที่ยงนานแล้วเดี๋ยวเจ้านายว่า ไปก่อนนะครับ
ใจนางนะหนุ่มน้อย
ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นคนดีจังเลยนะพี่
เออคุณว่ามายืนทำอะไรตรงนี้อะคะ
นี่เธอ ฉันเคยบอกกี่ครั้งแล้วว่าทำอาหารเนี่ย ทำให้มันน้อยๆไม่ใช่ทำเยอะๆเหมือนให้วัวให้ควายกิน
แต่ในย่านนี้มีแต่คนใช้แรงงาน อีกอย่างเขาก็เป็นลูกค้าประจำของร้านเราด้วย เขาจะต้องกินอิ่มจะได้มีแรงไปทำงานนะคะ
แล้วเนี่ยมันอะไรฮะ แกมองดูสิ เศษข้าวที่มันเหลือๆเนี่ยไม่ใช่ว่าขอให้คนใช้แรงงานหรือไง จนแล้วยังไม่เจียมกันลาหัวอีกคนพวกนี้นี่
เออคุณวาดคะ บางทีที่เขากินไม่หมดอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่า
เพราะอะไรไหนแกลองพูดมาสิฮะ
เออคือ
ก็คุณวาดอะเอาวัตถุดิบเก่ามาให้ฉันทำให้ลูกค้า ไหนจะเนื้อสัตว์ผักสด บางอย่างมันค้างมาตั้งหลายวันแล้วอะเป็นฉันฉันก็กินไม่หมดหรอกค่ะ
อืม นี่แกยังจะมาเถียงซะอีกเหรอฮะฉันเคยบอกแกแล้วใช่ไหม เรื่องวัตถุดิบเนี่ย ไม่ว่ามันจะค้างกี่วันพวกแกเนี่ย ก็ต้องเอามาทำให้มันหมดแล้วค่อยไปซื้อใหม่ นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ หัดใช้สมองอันน้อยนิดของพวกแกเนี่ยคิดซะบ้างนะ ต่อไปเนี่ย ก็ใส่ให้มันน้อยๆลดต้นทุนเพิ่มกำไรอะรู้จักไหม ต้องให้สอนหืมก็เพราะว่าพวกแกเนี่ยโง่อย่างนี้ไงถึงได้จนเอาจนเอาอยู่แบบเนี้ย เฮ้ยไม่ได้เรื่องจริงๆเลยหวยก็ไม่ถูกลูกน้องก็โง่โง่โอ๊ยโอ๊ยอารมณ์เสียโอ๊ย
เอาไงดีอะพี่ คุณว่านี่จะใจจืดใจดำเลยขนาดนี้เนี่ย เขามากินเขาก็จ่ายตังค์ไม่ได้มาขอกินฟรีๆเขาจะกินหมดกินไม่หมดหรือไม่กินเลยมันก็สิทธิ์ของเขา เราไม่มีสิทธิ์ไปลดปริมาณลงสักหน่อย แล้วของไม่มีคุณภาพแบบเนี้ยใครจะไปกินลง เอาหน้า
นาย
นายนั่นแหละ
มีอะไรหรือเปล่าครับ อ๋อ พวกคุณจะมาเอาเงินที่ผมติดไว้เมื่อตอนกลางวันใช่ไหม คือผมยังไม่เลิกงานเลยอะครับ แล้วก็ นายเขายังไม่ได้จ่ายค่าแรงด้วย
เปล่า ไม่ใช่เรื่องนั้น อ่ะ ข้าวเย็นของนายเราไปสิ
เอ่อพวกคุณเอามาให้ผมทำไมอะครับ ขืนทำแบบนี้ เจ้าของร้านว่าพวกคุณแน่
ไม่ว่าหรอกค่ะข้าวในกล่องนี้เนี่ยเป็นข้าวเปล่าคลุกน้ำปลาที่คุณชอบนั่นแหละ
ๆเอ่อ ขอบคุณมากๆนะครับ
ไปกันเถอะไป
สู้ๆนะ พวกฉันเป็นกำลังใจให้
นายเอาข้าวนี้ไปกินนะกินข้าวกับน้ำปลาอย่างเดียวมันจะไปอิ่มอะไรล่ะ ขอให้นายสู้กับการใช้ชีวิตต่อไปนะแล้วสักวันมันจะเป็นวันของนายเองวันนี้พวกฉันไม่คิดตังค์
นั่นมัน สองพี่น้องเมื่อปีที่แล้วนี่ ทำไม
โอ้ยโถยทำไมไม่โถสักทีวะ เฮ้ย ลูกค้าก็ยิ่งไม่เข้าร้านอยู่ แล้วแบบนี้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าที่เนี่ย เฮ้ยหวยบ้าหวยบอลนี่ออกเลยตัวนี้ก็ไม่รู้เนี่ย นี่พวกแกมาทำอะไรที่ร้านฉันออกไปเลยนะไปไป
เออคุณวาดคะ ให้ฉันสองคนพี่น้องกลับมาทำงานที่นี่เถอะนะคะ พวกฉันไม่มีเงินซื้อข้าวกินเลยอะค่ะ นะคะ
ไม่ ฉันไล่พวกแกออกไปตั้งนานแล้วพวกแกยังแบกหน้าหนาๆของพวกแกเนี่ยมาอีกเหรอฮะ ดูสภาพพวกแกตอนนี้สินี่ก็ขอทานข้างถนน ออกไปเลยนะไป เดี๋ยวลูกค้าจะไม่กล้ามากินข้าวที่ร้านฉันไปไปไป
คุณวาดคะถ้าคุณวาดไม่รับเราเข้าทำงาน พวกเราขอข้าวเปล่าคลุกกับน้ำปลากลับไปกินหน่อยได้ไหมคะ
เด็ก ฉันจะบอกอะไรให้นะ ข้าวแค่เม็ดเดียวเนี่ยฉันก็ไม่ให้พวกแกกินหรอก นี่พวกแกจำไม่ได้แล้วหรอว่าฉันไล่พวกแกออกเพราะอะไร พวกแกมาทำอะไรที่นี่ฮะ
เออคือ ฉันมาส่งข้าวอะค่ะ ใช่ค่ะ มาส่งข้าวค่ะ
อ๋อมาส่งข้าว แล้วไหนล่ะเงิน เอามาสิ
เออ เออ
ฉันว่าแล้วเชียวว่าพวกแกเนี่ยต้องแอบเอาเศษข้าวจากร้านอาหารของฉันเนี่ยมาให้คนใช้แรงงานนั่นใช่ไหมพวกแกนี่มันเลี้ยงไม่เชื่องจริง
แต่คุณวาดคะ ฉันเห็นว่าวัตถุดิบบางอย่างอะมันเก็บไว้นานแล้วมันจะเสียค่ะ ฉันก็เลยเอามาทำให้คนอื่นกิน ขืนเก็บไว้นานมันก็ไม่มีประโยชน์ คุณวาดเองก็ไม่ได้เสียหายอะไร คุณวาดอย่าทำตัวใจแคบสิคะ
คุณวาด คุณจะทำเกินไปแล้วนะคะ
ทำไม ทำไมฮะ ฮะ คนอย่างพวกแกเนี่ยมันต้องเจอแบบนี้แหละถึงจะสะสม ของทุกอย่างในร้านของฉันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบหรือว่าอุปกรณ์มันก็คือของของฉัน ทุกอย่างมันมีต้นทุน พวกแกไม่มีสิทธิ์ทำอะไรโดยพลการทั้งนั้น
แต่แต่เขาน่าสงสารนะคะ คุณวาด
สงสารตัวเองก่อนไปฮะ เพราะต่อจากนี้ไปฉันไล่พวกแกสองพี่น้องออกและอย่ากลับให้ฉันเห็นหน้าอีก เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณวาด อย่าไล่ฉันกับพี่ออกเลยนะคะ ฉันไหว้แล้วค่ะ
นะนะไปไป ไป ไปฉันบอกให้ออกไปไงออกไปจากร้านฉันไป
ไม่มีใครไปไหนทั้งนั้นแหละ
นี่ แก ไอ้คนงานก่อสร้างนี่
พูดผิดพูดใหม่ได้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะใช่ที่ผมเป็นแค่ไอ้คนงานก่อสร้างแต่ตอนเนี้ย ผมเป็นประธานบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัด
ทำไมนายถึงได้เปลี่ยนไปได้ไวขนาดนี้อะ
ครับ อ่าทุกคนฟังทุกคนฟัง เดี๋ยว ไปย้ายถังขยะเดี๋ยว ก็ไปจัดการเรื่อง เชิญครับท่านประธาน ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ครับ ผมก็ยังเป็นน้องคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง พี่เองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ได้นะครับ
ข้าบอกเองแล้วใช่ไหมว่าคนอย่างเองเนี่ยต้องเจริญแน่ๆ แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ไปไปไป
ครับ เป็นเพราะข้าวเปล่าคลุกน้ำปลาของพวกคุณที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ได้ยังไงล่ะครับ
แล้วยังไงไม่ทราบ
ยังไงอย่างนั้นเหรอผมก็จะยกเลิกสัญญาเช่าที่ตรงนี้ไง เพราะว่าผมเป็นเจ้าของคนใหม่ของที่นี่
ไม่จริงอ่ะเป็นไปไม่ได้
ทีนี้คุณจะเชื่อหรือยังครับ คุณวาด ต่อจากนี้ไปคุณจะไม่มีสิทธิ์ขายอาหารตามสั่งอีกต่อไป เพราะว่าคุณเป็นคนที่จิตใจคับแคบไม่มีน้ำใจชอบดูถูกคนอื่น แถมยังกดขี่คนที่ต่ำต้อยกว่า คนอย่างคุณเนี่ย สมควรที่จะเป็นหมาข้างถนน
เออ เออนี่คุณคะฉันขอโอกาสเถอะนะคะฉันจะปรับปรุงตัวเป็นคนใหม่ที่ดี
สายไปแล้วครับ ส่วนพวกคุณสองคนตามผมมา
คุณเฟิร์สคะคุณเฟิร์สฉันขอร้องเถอะนะคะนะ
คุณพาพวกเราสองคนมาที่นี่ทำไมอะคะ
ที่นี่เป็นร้านอาหารของผมเอง ผมตั้งใจทำไว้เป็นธุรกิจอีกอย่าง ตั้งอยู่บนพื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ ราคาร้อยล้าน
ร้อยล้าน
ใช่ครับ แต่ว่า ตอนนี้ผมจะต้องไปต่างประเทศ ผมเลยอยากให้พวกคุณทั้งสองคนมาเป็นเจ้าของร้านอาหารนี้แทนผม ผมเชื่อว่า พวกคุณทั้งสองคนเป็นคนดี มีน้ำใจ รู้จักแบ่งปัน ผมเลยอยากให้ คุณทั้งสองคนทำร้านอาหารนี้ ผมเชื่อว่าพวกคุณทั้งสองคนจะทำร้านอาหารนี้ได้ และส่งต่อน้ำใจเหล่านี้ให้กับคนที่ยากไร้ คนที่ไม่มีโอกาสนะครับ
โห ให้เป็นเจ้าของร้านมันจะไม่มากเกินไปหรอคะ
ใช่ค่ะ พวกฉันสองคนอะรับไว้ไม่ได้หรอกนะคะ พวกฉันขอแค่ ที่ทำงาน ที่อยู่ที่กิน ที่พักพิงอาศัยก็พอแล้วค่ะ
ถ้าพวกคุณสองคนยังไม่อยากได้ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะยังไงผมก็ยังไม่ขายให้ใคร เพราะยังไงสักวันหนึ่ง มันก็จะต้องเป็นของพวกคุณอยู่ดี เอาเป็นว่า ผมจะให้ทุกอย่างตามที่พวกคุณขอนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณคุณมากนะคะ ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเราสองคน